ใครจะไปยกมือขึ้น
One more. 뭐야?
โยโย่
오! 오! 아, 뭐야? Oh my god. 오! 오?
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัว
오, 선글라스가 잘생겼어?
ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมอะ
와!
ฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ ที่แล้วแล้วมา
กามินเนี่ยเขารับ add Facebook
ที่ฉันเคยเอาแต่ใจ
ผมแล้วนะ
ที่สุดเลย
วันเนี้ย
จะยังไง
วันนี้เขารับ Facebook ผมแล้วนะเขารับ add Facebook ผมแล้วนะ
เป็น ไม่ยอมสักอย่าง
กามินอ่ะ
ฉันและเธอก็เลยต้องห่างเหินชักเหงาเหงาเวลาที่ขาดเธอเหมือนอะไรมันขาดไป
ผมเป็นเพื่อนกับเขาใน Facebook แล้วด้วยนะ